นี่ยำอะไรครับ
ยำหมูกรอบปลาร้าพิเศษครับ
กรอบปลาร้าพิเศษ
แยกน้ำกลับบ้านครับ
สามไข่ปลาร้าได้แล้วครับ
อืม
สามไข่ เอ้ยหมูกรอบพิเศษ
150 บาท <laughs>
ตอน350
ชอบมีดจริงๆเข้ากับสีเยี่ยมเลย
อือฮึ พอกันพอดีเลยครับ
เข้ากันพอดีเลย
ก็
ต่อไปแมงกะพรุนไข่เยี่ยวม้าปลาร้า
แมงกะพรุนไข่เยี่ยวม้าปลาร้า
ปลาร้าครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเขาต้องเทด้านหลังอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกค้ายำ อ๋อ
ต่อคิวต่อไปครับ
คิวต่อไปเลยครับไม่ปลาร้า
ปลาร้าครับ
เอาปลาร้า
อันนั้นแหละแต่พิมพ์ผิด
ใส่ปลาร้าไหมครับ ลูกค้ายำไปเลยหรือว่าแยกน้ำครับหมูกรอบ ได้ครับ ของลูกค้า200พอดีครับ ได้ครับ น้อยใส่ปลาร้าไหมครับ อ๋อ ครับ ร้อยครับ ของลูกค้าอีก3 4คิวนะครับ ครับ แมงกะพรุนกุ้งสุกแล้วก็หมูกรอบได้แล้วครับ
ร้อย 150 120 บาท
270ครับ รับช้อนได้ไหมครับ ขอช้อน ครับ
หมูกรอบปลาร้าเนาะ ลูกค้าเผ็ดไหมครับ
กรอบปลาร้า
เผ็ดครับ
ยำไปเลยใช่ไหม แยกน้ำ
ได้ครับ
หมูกรอบปลาร้า
แมงกะพรุนไข่เยี่ยวม้าได้แล้วครับ รับช้อนด้วยไหมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
หมูยอไข่แดง
พี่ใส่ปลาร้าไหมครับ
เผ็ดน้อยที่ไม่ปลาร้าใช่ไหมอ๋อ ที่สั่งไปแล้วใช่ไหม หมูยอไข่แดง ไม่ปลาร้าแยกน้ำใช่ไหมครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
ลูกค้า100 บาทครับหมูกรอบปลาร้า ได้ครับเป็นกุ้งสดกุ้งสุกดีครับ
วันนี้คนเริ่มรุมเยอะแล้ว
ปลาร้าเผ็ดน้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ รวมทะเล ใส่ปลาร้าครับ ได้ ครับอีก5 คิว ได้ครับ
หมูกรอบหมดก่อนแน่วันนี้
ใช่ครับ
ออกดีมาก
อันนี้ของลูกค้านี่นะ
ต่อไปหมูยอปลาร้า
หมูยอปลาร้าครับ
ถ้าสั่งยำอะไรไว้ ก็ กรอบปลาร้า
ก็แสดงว่าไม่ได้เขียน
สลับหรือเปล่า
ไม่ได้สลับลูกค้าสั่ง ทำให้ลูกค้าเลยเพราะลูกค้าสั่งไปแล้ว
ตัวเองไม่ได้จด
ใช่ครับ
ลืมจด
ต้องมีคนหนึ่งลืมจด
ดีนะครับ ถ้าปลาร้าเนาะ
สามไข่ไหมครับลูกค้าได้แล้วครับ มันแยกน้ำปะ
อ่า
เอายำไปเลยเนาะ
ข้าไปไหน
นะครับแยกน้ำ หมูยอกับหมูกรอบปลาร้า
อันนี้เป็นยำเลย
ยำหมูยอปลาร้าครับ
880
ขอกล่องเปล่าหน่อย ยำสามไข่
ครับ ตามไข่รับช้อนไหมครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ล้า โอ้น้องไปหาให้เพิ่มมา
ไม่ล้าอันนี้ปลาร้าน่าจะคนละเจ้า
เดี๋ยวทำน้ำให้ลูกค้าก่อนก็ได้ เอาน้ำออกมาก็ได้
อะไรนะ
เอาน้ำออกมา ขอกล้องหน่อย
ถ้าผิดอันนึงก็เหมือนมันรวนเลยนะ
ใช่ครับ นี่
หมูกรอบ
รวนก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่
แล้วก็หมูกรอบปลาร้าเนี่ยน้ำนี่ก็ได้
ที่มีหมูยอนั่นแหละ
ใช่ นี่เอาน้ำนี่ก็ได้
โอเค รับช้อนด้วยไหมครับ ได้ครับ
น้องจ๋าขอเพิ่มอันนึงได้ไหม
ได้ครับ
เพิ่มยำไข่หมึก
ไข่หมึกใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
ไม่ใส่นะไม่ใส่ค่ะ
ได้ครับคุณลูกค้า ยำแรกเป็นยำอะไรครับ
ยำแรกคือยำหมูยอไข่แดง
หมูยอ
หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็เพิ่มยำไข่หมึก
ได้ครับ
เผ็ดเผ็ดไม่ต้องเยอะนะ
ปลาร้าไหมครับ
ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยเหมือนกัน
อะไร
ได้
ไข่หมึก
ปูม้าใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
200พอดีครับ
ได้ครับปูม้าปลาร้า
ยำอะไร
ตามมาแล้วก็เสร็จแล้ว
นี่นะ
ตามมา
หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้า
หมูยอไข่แดง
เผ็ดน้อยเนาะ
ไข่หมึกกับหมูยอไข่แดง
หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
เดี๋ยวก็สั่งต่อคิวให้รวมได้เลย
สั่งได้เลยครับ ลูกค้ายังไม่มา
จัดทำให้เรา ใจอีกค่ะ สแกนเนาะ
ใจแล้วใจอีก
ลูกค้าเผ็ดน้อยทั้งคู่นะครับ
เผ็ดน้อยเจียวเผ็ดน้อยหมดเลย
ได้ฮะ
ยำหมูกรอบปลาร้าหนึ่งค่ะ
200พอดีครับ
แล้วก็
ของลูกค้าคิวที่22นะครับปูม้า
กุ้งสดหอยแครง
ตอนนี้คิวที่19แล้วครับ
เป็นกุ้งเพิ่มเป็นกุ้งสดหอยแครงปลาร้าหนึ่งค่ะแล้วก็หมูกรอบหนึ่งค่ะปลาร้าหมดเลยค่ะเผ็ดน้อย
สดหอยแครง
หนึ่งค่ะ
ปลาร้าเผ็ดน้อยนะ
ค่ะแล้วก็ยำหมูกรอบ เผ็ดน้อย แล้วก็หมูยอไข่แดงค่ะปลาร้าเหมือนกันเผ็ดน้อย
ได้ครับ
ค่ะ
เป็น
150 บาทครับ
เป็น รวมกับ ชุดเมื่อกี้ด้วย
รับตังค์กับลูกค้าหน่อยรับตังค์กับลูกค้าหน่อย
นี่
คิวที่ 22 จ่ายแล้ว
น้องรุดจะไม่จับตังค์เลยนะ
จ่ายแล้ว
โยนให้น้องนัทเป็นคนรับตังค์อย่างเดียว
หมูยอไข่แดงเป็น200เป็น500
มาตรฐานเลยนะครับร้านนี้ นี่เปิดร้านมาไม่หยุดเลยนะน้องรุด
5 ชุด
เปิดร้านมายังไม่หยุดเลย
มาเลยครับ
มาเลยครับ
พร้อมเสมอครับ
พร้อมเสมอ
หมูยอไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
นี่
หมูกรอบกุ้งสุกก็ไข่เยี่ยวม้าก่อนเนาะ ไข่เยี่ยวม้าไม่ปลาร้าครับ
ไข่เยี่ยวม้าไม่ปลาร้า
อ๋อไข่หมึกใช่ไหม ไข่หมึกหรือไข่ม้าไข่หมึกเนาะ
ไข่หมึก
ไข่หมึกไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
ลงคิวพี่หนุ่มเวนาทูโทน ทูโทนปูม้า
โอเคครับ
ปลาร้าแซ่บๆ
ตอน430ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขนาดเขา
พี่หนุ่มมาทูโทนปูม้านะเลือกปูม้าไปด้วย
ถ้าไม่ไข่ปูไม่ไข่เอามาคืนนะ
<laughs>
ขับรถจากชลบุรีกลับเอามาคืนนะปูไม่ไข่
เอามาแลกคืนได้เลยครับ เรียบร้อยครับไข่หมึกไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
ไข่หมึกไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยแบบนี้120
100 บาทครับ
100 บาท
ใช่ครับ
นี่ข้าวโพดถุงสองมาแล้ว
อ๋อมีถุง มันมีถุงข้างในอยู่เนี่ย ปูม้าเรืออยู่ ต่อไป
ต่อไป กุ้งสดหอยแครงปลาร้าเผ็ดน้อย
โอเค กุ้งสดหอยแครงปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
กุ้งสดหอยแครงปลาร้าเผ็ดน้อย
รับอะไรดีครับ หมูกรอบใช่ไหมครับ
ยอหมูกรอบ
งานนั่นแหละ
นะเขาก็จะมาปูเสื่อนั่งกันชายทะเลแบบนั้นเลย
ได้แล้วครับรับช้อนไหมครับ
ยายเรามีช้อนหรอปะ
ไม่มี
ลืมสอง
กุ้งสดหอยแครง กุ้งสดใส่น้ำปลาร้าไหมครับได้ครับ สักครู่นะครับลูกค้ากุ้งสดปลาร้า หอยแครงเพิ่งออก <laughs> ได้ครับ
หอยแครงเพิ่งอ
สักครู่นะครับ
อกไปแล้วตอนแรกที่ทะเลรวมอ่ะ
อ๋อ
จำไม่ได้ขนาดคนยำจำไม่ได้
<laughs>
หมายถึงทุกยำมีข้าวโพดเหรอคะ
ใช่ครับหมูยอไข่แดงครับใส่ให้ทุกยำเลยครับข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดใส่ในทุกยำโอเคแล้วเอ๊ะไม่เห็นมีเมนูยำมาเลยไม่แบบ
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ
ที่อยากกินนะออนไม่กินแต่พอนอาจจะกินก็ได้
กุ้งสดปูกุ้งสดหอยแครงปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
สดหอยแครง
ก็หมูยอไข่แดงปลาร้าเผ็ดน้อย
หมูกรอบด้วย หมูกรอบปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
ยำหมูยอเอาหมูยอไข่แดง
ปลาร้าไหมครับ
พอนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาปลาร้า เอาเผ็ดกลางนะครับ ได้ครับ
เอายำหมูยอค่ะ
ยอใส่ปลาร้า ค่าเผ็ดกลางนะครับ
นี่เผ็ดน้อยครับ
อ่ะฝากไว้หนึ่งร้านนะเป็นร้านยำปากโบนะของสองหนุ่มทหารเรือนะอยู่หาดนกตาสัตหีบนะถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุน
ได้ครับ
น้องได้นะครับ น้องขายทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวน้องรุจเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ